ครับจะสอนเล่นเพลงไม่เหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเป็นของพี่เมธานะครับที่แต่งเอาไว้นะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงนมัสการที่ไพเราะอันนึงนะครับแล้วก็สนุกสนานนะครับทีนี้เพลงนี้นะครับก็ใน original เนี่ยจะอยู่ในคีย์ C นะครับผม เดี๋ยวจะมาสอนเล่นเพลงนี้ด้วยกันนะครับไปเล่นเป็นกีตาร์ตัวเดียวก็ได้เนาะแต่ก็จะไปดูสอนนะครับก็ฝาก subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นพระพรร่วมกันเนาะก็เพลงนี้มี request เข้ามานะครับว่ามันหาคอร์ดยากจริงๆนะผมหาคอร์ดใน Google เนี่ยก็ไม่ค่อยเจอเนาะก็หวังว่าลองเอาคอร์ดอันนี้ไปใช้ก็ได้นะครับเพลงนี้เนี่ยมันมีอยู่แค่3คอร์ดนะครับไม่ว่าจะอยู่ในคีย์ไหนก็แล้วแต่ทีนี้ original เนี่ยเป็นผู้ชายร้องนะครับก็จะอยู่ในคีย์ C เนาะซึ่งก็จะใช้แค่3คอร์ดก็คือมีคอร์ด C ฝึกจับคอร์ด C ก่อนนะครับคอร์ด F นะครับ แล้วก็คอร์ด G นะครับแค่3คอร์ดนี้นะครับอันนี้เป็นคีย์ผู้ชายเนาะถ้าเป็นคีย์ผู้หญิงนะครับก็ที่ผมดูเนี่ยมันจะมีเป็น cover นะครับของคริสตจักรไหนไม่แน่ใจก็จะเป็นคีย์ A นะครับก็จะมีคอร์ด A นะครับคอร์ด D นะครับแล้วก็คอร์ด E นะครับก็จะมีอยู่3คอร์ดนี้นะอันนี้คีย์ผู้หญิงนะครับคีย์ผู้หญิงคีย์ผู้ชายก็แยกกันนะครับถ้าเกิดผู้นำนมัสการเป็นผู้ชายก็ใช้ในคีย์ C ก็ได้เพลงนี้อาจจะยากสำหรับมือใหม่ตรงที่ความมันเป็นที่เป็นเพลงเร็วนะครับความเร็วของเพลงมันเนี่ยไปที่130เลยนะครับ ตบมือนี่ก็โอ้โหสนุกสนานเลยนะครับทีนี้ pattern ในการดีดของมันนะครับพอเป็นกีตาร์โปร่งเนี่ยก็เราดีดเป็น pattern สบายๆก็ได้นะครับเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงอันนี้เลยนะครับ จะประมาณนี้เลยone two three four C ก่อนนะ ประมาณนี้นะครับแยกฝึกจับคอร์ดให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ฝึกดีดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูทั้ง2คีย์เลยนะว่าในท่อน verse กับท่อน chorus เนี่ยไปฝึกตรงไหนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นไปกับเพลงเนาะผมเปิดเพลงขึ้นมาแล้วก็เล่นไปพร้อมกันเลยนะครับโอเคทีนี้มาดูใน อันนี้ก่อนนะครับ มาดูในท่อน verse ก่อนนะครับเพลงนี้มันมีแค่ มันมีอยู่3ท่อนหลักๆนะครับ verse pre-chorus แล้วก็มี chorus นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเนาะทีนี้พอจับคอร์ดได้แล้วนะครับเอาในคีย์ C ก่อนนะคีย์ C ก็จะมีเนี่ยครับ C F นะครับ ท่อน verse ก็จะมี C กับ F นะครับอย่างละ2ห้องเลยมาดูกันนะท่อน verse นะครับ one two three four เราทรงสร้างใจใหม่ ความคิดของฉันโปรดรับเอาไว้เปลี่ยนแปลงข้างในใหม่ ให้แล้วก็ pre-chorus นะครับ pre-chorus ก็จะไปที่ G แล้วนะ one two three G ผู้เดียวเข้ามาครอบครองหมดใจ จากนี้ไปไม่มีอะไร พระองค์ แล้วก็ไปท่อนฮุกนะครับท่อนคอรัสก็ใช้ทั้ง3คอร์ดเลยนะครับ C F G เนาะ one two three ชีวิตฉันใหม่ ในวันนี้ก็ปิดฟื้นฟูใจ คอร์ดคอรัสก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมยังร้องไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะพอฮัมได้ในท่อนแรกนะครับแล้วก็ในท่อนคอรัสแต่ว่าพอดีมี request เข้ามาก็จัดให้เนาะเพราะว่าเพลงนี้ยังไม่เคยเอามาใช้ที่คริสตจักรเลยนะครับแต่ว่าเป็นเพลงที่เคยเหมือนแบบฟังผ่านๆหูมานะแต่ว่าไม่เคยได้แกะเล่นนะครับ โอเคทีนี้ในคีย์ A เนี่ยครับก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมีชาร์ตคอร์ดให้เนาะก็ฝึกเป็นอันเนี้ยเหมือนเดิมนะครับ นะครับก็จะเป็นคอร์ดเซตเนี่ยคล้ายๆกันก็มีการเปลี่ยนคีย์แค่นั้นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดกับ original นะครับที่เล่นในคีย์ C นะครับอันนี้ก็เปิดลิงก์เลยนะครับซึ่งพอเราแกะจาก original เนี่ยเราก็ต้องมาแกะคอร์ดว่า intro เล่นอะไรนะครับก็จะไม่เหมือนกีตาร์ตัวเดียวเนาะอันนี้ผมก็ลองเหมือนกับว่าเล่นไปด้วยนะครับเพื่อที่ว่ากับเพลงนะครับอันนี้ผมเปิดใน original ในช่องของคุณ Kingdom Worshipper นะครับอันนี้ ลองดูนะครับเล่นกับเพลงเนาะ นี่เขาจะเล่น C ที่ผมบอกว่า intro มันเป็นคอร์ด C 1ห้องเนี่ย อีกห้องหนึ่ง C แล้วก็ F นะครับ2ห้อง ทีนี้ถ้าเราดีดเหมือน original นะครับก็จะยากนิดนึง โอ้ก็จะเยอะหน่อยนึงนะครับมือใหม่ก็อาจจะยัง เข้า verse แล้วนะครับ โปรดรับเอาไว้เปลี่ยนแปลงข้างในใหม่ ให้พระองค์ผู้เดียวเข้ามาครอบครองหมดใจ จากนี้ไปไม่มีอะไร อาจมาเทียบแทนพระองค์ขอทรงสร้างชีวิตฉันใหม่ ขอให้เป็นไปตามปรารถนาของพระองค์ผู้เดียว หมดใจในวันนี้ขอเป็นพริกสิ่งหัวใจ สิ่ง พระองค์ หัวใจ อันนี้กลับไป intro นะครับ นี่ประมาณ1รอบนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับจริงๆว่า original มันก็จะดีแบบ อันนี้ก็มี pattern นี้สอนอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดเล่นโอ้โหผมว่าก็เดือดเดือดไปนิดนึงเนาะแล้วก็รู้สึกว่าคนโอ้โหนี่มันกีตาร์มันจะมันเล่นกีตาร์ตัวเดียวเนี่ยถ้าผมเล่นนะครับถ้าผมเล่นผมก็เล่นเป็นสบายๆแบบนี้แหละนะครับก็ชีวิตของฉันเป็นของพระคริสต์โปรดทรง แต่อาจจะดูแบบว่าเอ๊ะมันสบายๆไปหรือเปล่าหรือว่าอะไรจะแบบเดือดๆก็ได้นะ แต่ว่าจะร้องยากนะครับใน pattern original แบบสบายๆดีกว่าเนาะก็เป็นไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับติชมเข้ามาได้แล้วก็ request เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับเพราะผมรู้ว่าเป็นพระพรกับพี่น้องนะครับแล้วก็เป็นพระพรกับผมด้วยนะครับที่ได้แบ่งปันความรู้ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับทั้งในFacebook นะครับแล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับผมแล้วยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ